สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 365 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี รุ่น 108 ปี ปีพ.ศ. 2538 เนื้อผงสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รุ่น 108 ปีนะคะ เนื้อผงสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชหลังอกเรา เนื้อทองผสมไม่ทราบปีสร้าง สภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่าด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อ หลังอกเรานะคะ เนื้อทองแดงผสมไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสายสิญจน์ไหมหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2518 เนื้อทองแดงรมดำ สวยมาก น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนนะคะ รุ่นสายสิญจน์ไหมนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนารายณ์ 2 ปี 2516 หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ จังหวัดอยุธยา เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2513 เนื้อทองแดงสภาพสวยมากหายากน่าใช้น่าเก็บค่ะ หายากนะคะเจอก็อดไม่ได้นะคะ ก็ยังถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จกวางเหลียวหลังเนื้อดินหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆค่ะ สำหรับพระสมเด็จกวางเหลียวหลังเนื้อดินหลวงพ่อจรัญนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชวัดตึกราชาจังหวัดสิงห์บุรีปี 2515 เนื้ออัลปาก้าพระดีมีประสบการณ์น่าเก็บน่าบูชามากเลยค่ะ เหรียญสวยด้วยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชวัดตึกนะคะจังหวัดสิงห์บุรีเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะประสบการณ์สูงเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหน้าบันศาลาการเปรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ จังหวัดศรีสะเกษปี 2515 เนื้อโลหะชุบนิกเกิลสภาพสวยสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะพระสวยพระเดิมค่ะ สำหรับเหรียญหน้าบันนะคะศาลาการเปรียญหลวงพ่อมูลวัดปราสาทเยอนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเคนวัดเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีหลังบรรจุเครื่องรางเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะด้านหลังก็จะบรรจุเครื่องรางนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อเคนนะคะสภาพสวยเลี่ยมเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อบูชาหน้าตัก2นิ้วสูง3นิ้วหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2535 เนื้อทองเหลืองรมดำสภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นพระรูปหล่อบูชานะคะเป็นหลวงพ่อแพรนะคะค้าขายร่ำรวยนะคะเมตตาบารมีสูงนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระบูชาเล็กๆองค์นี้นะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะหน้าตัก2นิ้วสูง3นิ้วนะคะสภาพสวยเดิมชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วข้างรัศมีวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เก่าด้วยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพระก็สวยตลับอย่างดีก็สวยนะคะค่ะสำหรับพระหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วข้างรัศมีนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวยมหาทรัพย์หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2563 เนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเหรียญก็สวยกรอบอย่างดีก็สวยนะคะน่าใช้น่าเก็บสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีกับเหรียญสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหน้าเนนหลังสิงห์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาเนื้อทองแดงสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญเสมาหน้าเนนหลังสิงห์หลวงพ่อจงนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรทรงม้าวัดโพเผือก จังหวัดอยุธยาปี 2533 เนื้อทองแดงสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระนเรศวรทรงม้านะคะวัดโพเผือกจังหวัดอยุธยานะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายหินหยกแกะพระอาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคลกรุงเทพสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะนานๆจะได้มาสักชิ้นนะคะ สำหรับพระสังกัจจายหินหยกแกะพระอาจารย์วิริยังนะคะสวยเดิมชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้ปี 2508 พิมพ์มีหูเนื้อทองแดงสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้นะคะปี 2508 พิมพ์มีหูเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงเก่าหักชำรุดเลี่ยมจับขอบเงินแท้ สภาพใช้นะคะสภาพใช้นะคะแต่พระเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งมากเลยนะคะเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะ องค์พระก็เก่านะคะ ถ้าท่านใดชอบพระสมเด็จก็จัดไปเลยนะคะกับสมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงเก่าหักชำรุดเลี่ยมจับขอบเงินแท้นะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระแก้วมรกตหลังยันดวงตรัสรู้หลวงพ่อเริ่มวัดบางพระจังหวัดชลบุรีเนื้อผงสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระแก้วมรกตหลังยันดวงตรัสรู้หลวงพ่อเริ่มวัดบางพระนะคะ พระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เอหลังเตารีดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี รุ่นพลิกแผ่นดินปี 2558 เนื้อสัตตะโลหะตอกโค้ดสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์เอหลังเตารีดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานีรุ่นพลิกแผ่นดินนะคะ เนื้อสัตตะโลหะองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่สองหน้ากรรมการวัดบวรนิเวศกรุงเทพรอโบราณเนื้อนวะแก่เงิน ปี 2543 ต่อโค้ดใต้ฐานสวยมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นสองหน้านะคะเห็นไหมคะสวยมากค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่สองหน้ากรรมการวัดบวรนิเวศกรุงเทพหล่อโบราณเนื้อนวะแก่เงินองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ หลังฝังปลาตะเพียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังจะฝังปลาตะเพียนนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่หลังฝังปลาตะเพียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยาสีเขียวหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรรุ่นอนุสรณ์99 ปีกล่องเดิม ปี 2537 ตอกโค้ดสภาพสวยมาก สวยเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยานะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เพราะว่าพระไม่ได้ใช้นะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยาสีเขียวหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงชุดหลวงพ่อโสธรรุ่นเปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปี 2543 ครบชุด 3 องค์กล่องเดิม สวยมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะ 1 ชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 องค์นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ เดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยทุกองค์นะคะ สวยเดิมค่ะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยพระเดิมค่ะ เห็นไหมคะ สวยเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเหมือนกันหมดนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สภาพสวยเดิมทุกองค์นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระผงชุดหลวงพ่อโสธรรุ่นเปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครบชุดกล่องเดิมก็จะอยู่ที่ชุดละ 350 ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ 350 ได้ทั้งชุดนะคะ ถึง 3 องค์นะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรซองเดิมๆแบบตั้งได้สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะปี 2525 นะคะ อยู่ในซองพลาสติกเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆจริงนะคะ พระสวยพระเดิมนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกจากซองพลาสติกเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตั้งโต๊ะได้นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เราก็ติดขาตั้งไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ตั้งโต๊ะทำงานหรือตั้งในตู้ก็ได้นะคะ สวยนะคะ เพราะว่าแผ่นปั๊มหลวงพ่อไม่ได้ถูกอะไรเลยนะคะ อยู่ในซองพลาสติกเดิมๆค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรซองเดิมแบบตั้งได้ สภาพสวยสมบูรณ์ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ